แซ่บๆ จ้า พี่น้อง มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้กี้ได้เมนูแซ่บๆ พี่น้อง ขนมจีนของเฮา ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ ปรุงเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง ปรุงลงไปเลยจ้า ขนมจีนนะคะ ใส่พอกินแล้วแม่นบ่ น้ำปลาร้าจ้า เขย่ากัน เช็ค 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 น้ำปลาร้าของโรยลงไปเลยจ้า นี่พี่น้อง เมนูแบบง่ายๆ ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะจ๊ะ น้ำอุ่นเทลงไปเลย ใส่น้ำอุ่นแล้วแม่นบ่พี่น้อง พริกพี่น้อง พริกผง ใส่หมดเลย นี่ ยั่วๆ แซ่บๆ จ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าของแท้จ้า น้ำปลาร้าแบบขวดเลยเด้อจ้า มาจ้า มาจ้า แซ่บๆ ด้วยกันกับกี้กับน้องมาร์ตินเด้อจ้า บัดทีนี้พี่น้อง คนให้เข้ากัน ส่ำนี้จบเลยเมนูนี่ กินแบบง่ายๆ เลยจ้า อู้ แซ่บมาก ขาดบ่ได้ แคบหมูนำพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันกับกี้กับน้องมาร์ตินพี่น้อง นัวๆ ด้วยกันจ้า หยุมเส้นขนมจีนกับน้ำปลาร้า แซ่บมาก ผักกรอบๆ กินผักแล้วลูก ลูกชายได้แคบหมูกินกรอบๆ ลูก แคบหมู แม่ทอดแคบหมูให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย กินแซ่บคัก มาจ้ะ โอเค หนูมีเขี้ยวเหรอ มันเป็นเขี้ยวยักษ์นะ แซ่บๆ จ้า
มันเข้าจมูกหนู
แซ่บคักพี่น้อง เมนูหมัก ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้า เฮ็ดแบบง่ายๆ ซดน้ำไปแล้ว ผักกรอบๆ สะระแหน่ก็มี ผักสะระแหน่ ใบมิ้นท์ พี่น้อง หอมดีคัก ผักก็กรอบอยู่ กินกับพริกพี่น้อง พริกแดงไง แซ่บนัวคัก เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง แค่เติมน้ำปลาร้ากับอันน้ำอุ่นเนาะ เฮ็ดแบบเร่งด่วน กินกับขนมเส้นลวกใหม่ๆ แซ่บเด้อ เข้ากัน น้องมาร์ตินก็กินแคบหมูกรอบๆ กรอบๆ อยู่ อยู่ข้างแม่ บักเขือเทศพี่น้อง แซ่บนัว ชอบไหม มาร์ติน แซ่บนัว กินใส่กับผักสะระแหน่ก็หอมพี่น้อง หอมสะระแหน่ ผักสด เข้ากัน ขนมเส้นเส้นใหญ่ๆ แบบเหนียวนุ่ม กระเจี๊ยบสด
แม่เฮ็ดอันน้อยให้แม่แคบหมู
กินกับแคบหมู เข้ากัน เข้ากันพี่น้อง มันนัวๆ กรอบๆ แหม พุ้นจ้ะ แซ่บหลาย กรอบดีพี่น้อง ทอดเองใหม่ๆ น้องมาร์ตินมักๆ แคบหมู แม่เฮ็ดให้กิน แม่มักเฮ็ดให้กิน ขอบคุณครับ ผักสด กินได้ เผ็ดบ่ มันโดนพริกแม่ หนูอิ่มแล้วเหรอลูก ลูกชายหล่าอิ่มแล้วพี่น้อง ไปหาเล่นแล้ว แม่ก็กินต่อ แซ่บมาก น้ำปลาร้าเข้มข้น
แม่ต้องพูด กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นช่องหนูทีวี แล้วก็ช่องแม่ทีวี
ไม่ หนูมาพูดเลย บอกพี่น้องว่ายังไง ให้พี่น้องทำอะไรบ้าง ขึ้นมาพูดเลย แซ่บหลายพี่น้อง
เบนหนูอยู่ตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย